สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ที่มาแชร์เรื่องราวความรักแล้วก็ความรู้สึกของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจนะคะ เข้ามาทำคลิปวิดีโอทุกครั้งก็ต้องขอบคุณนะคะ การกดติดตามขอบคุณทุกอย่างเลย เพราะว่าเป็นกำลังใจ support นะคะ ที่ช่องนี้ด้วยเช่นกัน ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจ support ให้กับทุกๆคนเช่นกันนะคะ แล้วก็รับไว้เป็นพลังงานดีๆนะคะ ที่ฟังแล้วมีความสุขนะคะ แล้วก็ topic ของเรานะคะ เราจะมาเล่นใน topic ซิว่าเราจะมาดูซินะคะ มาส่องพลังงานเขาดีกว่าว่า ความลับในใจของเขาที่มันพรั่งพรูอยู่ตอนนี้นะคะ คืออะไรนะคะ3ไพ่ Oracle Card นะคะ ให้เลือกโฟกัสที่ภาพที่1ค่ะ ภาพที่2ภาพที่3เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่1กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่1นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความลับในใจของเขาที่มันพรั่งพรูอยู่ตอนนี้นะคืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ <laughs> ตัวตนของเขาออกมาแล้วนะคะ The Emperor ค่ะ คนคนนี้นะคะจักรพรรดิหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ เป็นคนนิ่งๆมากนะคะ ตรงๆทำอะไรตรงๆ แสดงออกชัดเจน มีความขี้หึงขี้หวงมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากดูมีอำนาจนะคะ อาจจะชอบให้แบบคนรักอยู่ในโอวาทอยู่ในความควบคุมของตัวเองนะคะ อาจจะมีความเป็นผู้นำสูงมากนะคะ สี่เหรียญขี้หวงแน่นอนนะคะหวงคุณแน่นอนถึงหวงคุณอยู่ไกลๆตอนนี้นะคะ คือรู้สึกว่าหวงแหนคุณมากๆเลยนะคะสี่เหรียญออกมาสักขนาดนี้ แล้วก็ตัวตน The Emperor นะคะกำลังหวงคุณอยู่ไกลๆนะคะกำลังคิดน้อยใจนะคะ อยู่ไกลๆว่าเสียใจจังเลยนะคะ5ถ้วยเสียใจสำนึกผิดนะคะกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วนะคะ เขาต้องทำให้คุณรู้สึกว่าไม่พอใจมากๆเลยนะคะ ร้องไห้หรือว่าเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่พอใจในตัวตนของเขา ไม่พอใจในการกระทำของเขา เขาอาจจะเป็นคนที่ดูมีอำนาจ ดูมีความเป็นผู้นำนะคะ สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่าง แต่ถ้าเขาไม่ได้มีระดับนั้น เขาก็จะต้องดูแล support คุณได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่และเป็นคนนิ่งมาก เป็นคนที่มีเหตุผลมากนะคะ อาจจะมีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมาย แล้วก็มีความเป็นผู้นำสูงด้วยนะคะ The Emperor จักรพรรดิธาตุน้ำนะคะ King of Cups นะคะ เขาอาจจะเป็นคนดูชิลๆนะคะ เป็นคนดูชิลๆแล้วก็ ดูรักธรรมชาติ รักสัตว์ ดูเป็นคนอบอุ่นจิตใจดี เป็นผู้ใหญ่ friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ ให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ดีนะคะ เป็นคนที่อัธยาศัยดี คนเข้าใกล้เขาแล้วรู้สึกว่ามีความสุขนะคะ เพราะว่าตัวตนของเขาเป็นคนที่ positive คิดดีนะคะ เป็นคนคิดดี เป็นคนน่ารัก และเป็นคนคิดบวกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูง นะคะ แต่ถ้าเขา อาจจะมากกว่าคุณมากก็ได้ แต่ถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณเนี่ย เขาก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นผู้ใหญ่เกินตัวเกินวัยของเขาเลย มีภาระหน้าที่เยอะแยะมากมายที่ต้องทำนะคะ นิ่งๆเงียบๆ สไตล์ของเขาเป็นผู้ใหญ่และทำอะไรพูดตรงทำตรงนะคะ แบบนั้น เพราะฉะนั้น 6 เหรียญนะคะ เขาเป็นคนจิตใจดีอยู่แล้ว ชอบช่วยเหลือ ชอบให้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาต้องการที่จะ เข้ามา support ดูแลคุณ มาอยากมาให้เป็นผู้ให้นะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่า เขาต้องทำอะไรให้คุณไม่พอใจมากๆ เขาเลยมีความรู้สึกเสียใจนะคะ มันความอึดอัดในใจมันเสียใจมากๆเลย กับสิ่งที่ทำลงไป กับสิ่งที่พูดลงไป มันก็เลยเป็นความรู้สึกที่มันพรั่งพรูอยู่ตอนนี้ ความไม่สบายใจนะคะ ความรู้สึกสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว หวงคุณหึงคุณอยู่ไกลๆ เฝ้าส่อง เฝ้าดูคุณอยู่แน่ๆ ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา เหมือนกับว่าเป็นคนแบบ ขี้หวงอะ แล้วก็ไม่อยากสูญเสียคุณไปนะคะ แล้วก็ไม่อยากที่จะให้คุณไปไหนกับใคร เพราะฉะนั้นเขามีอารมณ์ในเรื่องของความรัก ความอารมณ์ที่ มันอยู่ข้างในใจมากๆ แต่ว่ามัน ได้แต่หันหลังกลับไป แสดงออกยังไม่ได้ ยังไม่สามารถที่จะแสดงออกหรือว่าทำอะไรได้เลย อาจจะเป็นเพราะว่าเป็น The Emperor นะคะ เหมือนกับ เก็บไว้ในใจคนเดียวที่มัน รู้สึกพรั่งพรูอยู่ตอนนี้ อึดอัดอยู่ตอนนี้นะคะ เหมือนกับ4เหรียญแล้วก็5ถ้วย เขาอยากที่จะเข้ามาเป็นผู้ให้ผู้ support ดูแลคุณทุกอย่างไม่ให้คุณลำบากนะคะ อยากเข้ามาเป็นช่วยเหลือเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเข้ามาให้กับคุณ และเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่ทำให้คุณต้องนิ่งจากเขามาหรือเขานิ่งไปหรือต่างคนต่างนิ่งไป เพราะว่ามันยังมีอะไรที่มันค้างคาที่ยังเคลียร์อยู่นะคะ เพราะฉะนั้น มันเป็นอะไรที่ รู้สึกอึดอัดนะคะ เดี๋ยวขออีกสักหนึ่งใบนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ ความลับในใจของเขาที่พรั่งพรูอยู่ตอนนี้นะคะ 10ถ้วย เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ จบเลย เขาอยากแต่งงานกับคุณมากๆเลย เขาอยากสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ ถ้าเขาอายุมากกว่าคุณหรือว่า เขามีความเป็นทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานแล้วอะไรของเขาเนี่ย เขาต้องอยากแต่งงาน แล้วก็อยากที่จะเป็นการแต่งงานครั้งสุดท้ายของเขาที่อยู่ในใจนะคะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาหวงแหน เขายังคอยหึงหวงคุณ เพราะว่าเขาไม่อยากสูญเสียคุณไป ยังเก็บความรู้สึกนั้นไว้อยู่ภายในใจที่มันพรั่งพรูเหลือเกินว่าฉันอยากแต่งงานกับเธอนะคะ 10ถ้วย อยากมีคุณไว้ในชีวิตค่ะ อยากได้เคียงข้างเคียงคู่กับคุณ แล้วอยากมีลูกกับคุณด้วย มีลูกกับคุณสัก2คนนะคะ เป็น4คนนะคะ 4คนแล้วก็ครอบครัวอบอุ่นมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้น มันเป็นความรู้สึกของความโรแมนติก เพราะว่าถึงเขาจะมี เป็นคนเหมือนกับคนไม่โรแมนติกนะคะ เพราะว่าเป็น The Emperor แต่เขามีความโรแมนติกมากๆ เพราะว่าเขาเป็นธาตุน้ำนะคะ เขาจะรู้สึกว่ามุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งกับคุณมากๆ เวลาที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณ เพราะเขาจะน่ารักและขี้เล่นกับคุณมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความเป็นคนขี้เล่น มีความเป็นผู้นำ มีความที่แบบองอาจหรือว่าทำอะไรตรงๆ พูดจาตรงๆนะคะ ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงรถนะคะ เสียงดังมากต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนกองที่1 ความลับในใจของเขาที่มันพรั่งพรูอยู่ตอนนี้ก็คือเขาอยากแต่งงานมีครอบครัวกับคุณ อยากสร้างครอบครัวกับคุณนั่นเอง เขาเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วที่พูดลงไปแล้วที่ทำให้คุณร้องไห้เจ็บปวด เขายังคงหวงแหนคุณ หวงแหนความสัมพันธ์ ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณไป อยากที่จะเข้ามา support ดูแลคุณทุกอย่างนะคะ แล้วก็เฝ้ารอโอกาสนั้นที่จะให้มาเป็น10ถ้วย จากตอนนี้มันเป็น8ถ้วย รอการเคลียร์พูดคุยแล้วก็มาเป็น10ถ้วยนั่นเองนะคะ Oracle Card คุณได้ You Love You are love นะคะ คุณน่ารัก คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีนะคะ และคนที่เข้ามารักคุณเขาจะเห็นคุณว่าคุณเป็นคนที่น่ารักแล้วก็อบอุ่นมากๆ เพราะฉะนั้นเขาไม่อยากสูญเสียคุณไปอย่างแน่นอนนะคะ นี่คือความลับในใจของเขาที่มันพรั่งพรูอยู่ตอนนี้นะคะ อยากแต่งงานมีครอบครัว แล้วก็สร้างครอบครัวกับคุณแบบอบอุ่นมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ topic ของเราวันนี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความลับในใจของเขาที่มันพรั่งพรูอยู่ตอนนี้นะคะ คืออะไรนะ มาดูซิ ความลับในใจของเขาที่มันพรั่งพรู อยู่ตอนนี้ของคนกองที่2นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง อัศวินเหรียญนะคะ ยังนิ่งๆ เงียบๆ นะคะ ยังมั่นคงกับคุณเหมือนเดิม ยังคิดถึงนะคะ ยังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม ตัวตนของคุณธาตุลมค่ะ หรือว่าเขาธาตุลมก็ได้นะคะ ธาตุลมธาตุน้ำ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เซ็กซี่ดูดีมากๆ friendly มากๆเลย แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่นน่ารักในตัวด้วยนะคะ อบอุ่นอ่อนโยนจิตใจดีน่ารัก แล้วเป็นคนที่เข้มแข็งในตัวเหมือนกัน เข้มแข็งตัดคือตัดจบคือจบ แล้วก็มีเหตุผลมีความเป็นผู้นำ ชอบแต่งตัวนะคะ แล้วก็แต่งหน้า บางทีคุณมีบุคลิกที่แบบชิลๆก็คือชิลไปเลยนะคะ ถ้าเข้าสังคมก็แต่งตัวดูดีมีเสน่ห์และองอาจมากๆ มีความเป็นผู้นำ ชอบทะเลรักสัตว์นะคะ รักธรรมชาตินะคะ energy ของคุณเป็นคนที่ น่ารักอบอุ่นแล้วก็ friendly คือแบบ perfect แล้วก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขายังคงรู้สึกมั่นคงกับคุณอยู่ในหัวใจ The Fool นะคะ คนคนนั้นเป็นคนทางไกลแน่ๆเลยนะคะ เขาอยากมาหาคุณนะ เพราะว่าเรื่องราวระหว่างคุณกับเขารู้สึกมันนิ่งเหลือเกินนะคะ มันนิ่งมาก มันนิ่งมานานแล้ว แต่ว่าเขายังคงรู้สึกว่า ยังมั่นคงกับคุณเหมือนเดิม ทำอะไรเหมือนเดิมอยู่ที่เดิมซ้ำๆเดิมๆ แต่มีความมั่นคง เขายังรักคุณแล้วเขาอยากเดินทางมาหาคุณนะคะ The Fool คนคนนี้เป็นคนทางไกลนะคะ และเป็นคนที่มีชื่อเสียงในวงสังคมเขา เขาอยากเข้ามาเจอกับคุณค่ะ ตัวตนของเขาธาตุดิน King of Pentacles นะคะ The World เป็นคนต่างถิ่น ต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษา หรือว่าอายุต่างจากคุณก็ได้นะคะ ทางไกล เขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณมากๆ มันมีความรู้สึกว่าเขาอยากปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ เขาอยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆกับคุณ อยากมีการเปลี่ยนแปลง อยากได้เดินทางมาพบเจอ อยากได้โยกย้ายสถานะ เปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาสู่ไปสู่สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีๆขึ้นกว่านี้ เพราะคุณอาจจะตัดจบแล้วก็นิ่งจากเขามาก็ได้ นะคะ มันเหมือนกับว่าตัวตนของคุณขึ้นเด่นชัดขนาดนี้ว่าคุณหนักแน่นในตัวเองมากๆ มีเหตุผลมาก ซึ่งตัวตนของเขาเป็นคนที่นิ่งมากเลย ยิ่งเป็น King of Pentacles เป็นคนธาตุดิน ดูนิ่ง ดูเงียบ ดูไม่หือไม่อืออะไร แต่มีความมั่นคงนะคะ เพราะว่าเป็นอัศวินเหรียญแล้วก็เป็นธาตุดิน มีความมั่นคงรักเดียวใจเดียวนะคะ พูดว่าชอบก็ชอบ พูดว่าไม่ก็ไม่นะคะ พูดว่ารักก็รัก และเขาก็เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ เขาอาจจะมีอายุที่แตกต่างจากคุณมากก็ได้เขาเป็นคนที่มั่งคั่งในตัวเองนะคะ มั่งคั่ง มีทรัพย์สมบัติ หรือเป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมอยู่แล้ว ทั้งหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ เป็นคนที่ enjoy กับชีวิตตัวเอง มีความสุขกับตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็รักธรรมชาติ รักอะไรที่สมถะสมถะชิลๆ สไตล์สไตล์ หรือว่าออกแนววินเทจอะไรก็ได้ แต่เป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเองมากๆ สามารถ support ดูแลคุณได้ทุกอย่าง ไม่ให้คุณต้องลำบากเลย ถึงแม้เขาไม่ได้มีขนาดนั้น แต่เขาก็สามารถดูแลให้คุณได้ แล้วเขาเป็นคนที่อาจจะหัวโบราณนิดนึง มองความสัมพันธ์แบบ ให้มันสัมผัสและจับต้องได้จริงๆ คือมองความสัมพันธ์แบบซีเรียสแล้วก็จริงจังนะคะ ถ้าสมมติว่าจะให้มโนให้คำพูดลอยๆ หรือ ทำให้คุณรู้สึกเพ้อฝัน หรือทำให้ใครเพ้อฝันก็คงจะไม่ใช่ตัวเขานะคะ เขาจะไปค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เหมือนกับว่าดูไปเรื่อยๆไม่รีบไม่ร้อนอะไรแบบนี้นะคะ เป็นคนสง่าแล้วก็ดูดีมากๆนะคะ ตัวตนของเขานะคะ เพราะฉะนั้น มันเป็นความรู้สึกของความมั่นคงนะคะ อยู่ภายในจิตใจคนทางไกลคนนี้ คนที่มีเรื่องราวอะไรที่อยากปรับความเข้าใจนะคะ กับคุณ นั่นเอง คนกองที่2 ความลับในใจของเขาที่มันพรั่งพรูอยู่ตอนนี้ รู้สึกว่าเขามั่นคงกับคุณ เขายังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม เขาอยากเดินทางมาเจอกับคุณนะคะ ปรับความเข้าใจเดินทาง รอคอยห่อผ้าน้อย เห็นไหมคะ <laughs> จะข้ามผามาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น The World เขาอยากเปลี่ยนแปลงนะคะ อยากเปลี่ยนแปลงจากสถานะหนึ่งไปสู่สถานะหนึ่ง แล้วก็อยากเดินทางมาพบเจอคุณมากๆ รู้สึกว่ามันใจ มันอยากจะไป ใจมันอยากจะเจออะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกับว่าเวลาที่เราคิดถึงใครมากๆ เวลาที่เราอยากเจอมากๆเนี่ย แล้วเราไม่ได้เจอไม่ได้ไป มันรู้สึกว่ามันจะต้องไปให้ได้สิ มันจะต้องเจอให้ได้ มันต้องมีวันนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเฝ้ารอการเดินทางมาพบเจอนะคะ เข้ามาปรับความเข้าใจแล้วก็ยังคงมั่นคงกับคุณ รู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ คนกล่องที่2ก็ประมาณนี้นะคะ Believe นะคะ Oracle Card คุณได้ Believe นะคะ จงเชื่อในความรู้สึกของตัวเองนะคะ เชื่อในจิตวิญญาณ เชื่อในความรู้สึกของตัวเองว่าอะไรใช่ไม่ใช่อะไรจะดีหรือว่าไม่ดี นั่นคือเป็นสัญญาณที่บ่งบอกเราได้อันดับแรกนะคะ เพราะฉะนั้น นี่คือความลับในใจของเขาที่มันพรั่งพรูอยู่ตอนนี้นะคะ อยากเข้ามาเจอคุณมากๆเลย เดินทางมาพบเจอแล้วก็มาเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาไปทางที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่ายังคงคิดถึงยังคงมั่นคงกับคุณ เหมือนเดิมนะคะ รู้สึกเหมือนเดิมนะ คนกล่องที่2 ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความลับในใจของเขาที่มันพรั่งพรูอยู่ตอนนี้นะคะ มันคืออะไร เรามาดูซิ ความลับในใจของเขาที่มันพรั่งพรูอยู่ตอนนี้นะคะ Judgment นะคะ อยากพูดคุยกับคุณแบบเปิดอกนะคะ ทีเดียว แล้วก็อยากที่จะทำให้มันกระจ่างนะคะ ภายในจิตใจระหว่างคุณกับเขา อยากที่จะ คุยกับคุณแบบตกลงกันว่าเราจะเอายังไง เราจะเป็นไปอย่างไรนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่ามานั่งพูดคุยตกลงกันว่าเรื่องราวระหว่างเราจะเป็นไปในทิศทางไหนดีนะคะ คุยกันแบบเปิดอกให้มีความกระจ่างนะคะ ทั้งสองฝ่ายให้เกิดขึ้น อัศวินไม้เท้าธาตุไฟนะคะ The Tower ธาตุไฟ เขาพร้อมลุยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แม้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น เพราะเขาอยากคุยกับคุณมาก The Lovers เขาตัดคุณไม่ขาดนะคะ ภายในใจของเขามันร้อนรนมากๆเลย ร้อนรนแล้วก็ร้อนใจนะคะ ระอุไปหมด แม้ว่าจะมีอุปสรรคทางไกล หรือว่าอุปสรรคอะไรที่มันทำให้รู้สึกว่ายังไม่สามารถมาพบเจอได้ ยังไม่สามารถมาพูดคุยให้มันเคลียร์ให้มันกระจ่างได้ เขาก็พร้อมที่จะลุยและสู้อดทนเพื่อที่จะได้เข้ามาเจอกับคุณ มันเป็น lovers นะคะ มันเป็นความรักความผูกพัน ความรู้สึกมีความคิดถึงมากๆอยู่ตรงนี้ มันตกหลุมรักคุณไปแล้วนะคะ คนกองที่3 ตกหลุมรักไปแล้วจะทำยังไง คุณอาจจะตกหลุมรัก กันตั้งแต่ครั้งแรกไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ หรือว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ เขาอยากจะบอกว่าเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกเจอนะคะ แล้วก็ตกหลุมรักคุณมากๆด้วยนะคะ มาแล้ว เฝ้าคิดถึงคุณนะคะ อยู่ห่างๆ อยู่ไกลๆ แล้วก็เพ้อถึงคุณด้วยนะคะ เหมือนกับว่า คนคนนี้เขาผ่านอุปสรรคอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายในชีวิตของเขานะคะ ผ่านความเจ็บปวด ผ่านความเสียใจมาเยอะมากๆเลย แล้วเขาก็เป็นคนที่สู้และอดทนด้วย ถ้าเขาคิดว่า คนคนนี้สถานการณ์นี้คือคนที่ใช่ เขาพร้อมลุยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอัศวินไม้เท้าพร้อมลุยพร้อมที่จะฝ่าฟันเข้าไปทุกอุปสรรคที่ขวางหน้านะคะ ไม่กลัวสิ่งใดแม้จะเจ็บแม้จะเสียใจ เพราะว่าเขาต้องเข้ามาเจอให้ได้ พูดคุยว่า เราอะจะเอาแบบไหน เราจะไปต่อกันได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการรอคอย แล้วก็การรอคอยเริ่มต้นแบบ ความคิดไปไกลนะคะ เหมือนกับว่าเขาอะมโนแล้วก็คิดไปต่างๆนานาแล้วในเรื่องของอนาคตระหว่างคุณกับเขานะคะ เฝ้ามองเฝ้าส่องคุณมากๆ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาอะตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ มันมีความรู้สึกผูกพัน คุณกับเขาเป็นเหมือนเดซินี่ที่ทำให้ได้มาเจอกันนะคะ เพราะว่าเป็น The Lovers เหมือนกับผูกกันไว้แล้ว ลิขิตไว้แล้วว่าจะต้องมาเจอกันในลักษณะแบบไหน และจะต้องมีอะไรที่ทำให้ห่างกัน มีอะไรที่ต้องทำให้รู้สึกว่าไม่เข้าใจกัน แล้วก็ รอคอยที่จะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาฝันถึงคุณแน่นอน เขาส่องถึงคุณแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้บล็อกเขา มีส่อง มีฝันถึง มีความคิดถึงมากๆนะคะ อยู่ตรงนี้คุณหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ หรือมีคนเข้ามาจีบเยอะแยะอย่างมากมาย เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าคุณจะต้องมีใครเข้ามาชื่นชอบคุณแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ดูดีแล้วก็มีเสน่ห์ ส่วนตัวเขานะคะ ก็อาจจะมีคนที่มาชื่นชอบเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ได้สนใจใคร เหมือนกับว่ากำลังเข้า มากำลังเข้า คือเหมือนกับว่าทำความเข้าใจในความรู้สึกของตัวเอง ว่าครั้งแรกที่เจอกับคุณนั้น มันรู้สึกว่ามันใช่จริงๆไหม ถ้าความรู้สึกมันใช่และการกระทำระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วความรู้สึกนั้นมันจะยังอยู่ไหมนะคะ ประมาณนี้ และเขาก็รอคอยที่จะเริ่มต้นรอคอยที่จะได้พบคุณแบบใจเต้นตึกตักเลยนะคะ ใจเต้นตึกตักใจร้อนรนมากๆเลย มันมีความรู้สึกของ พลังงานรุนแรงที่อยู่ภายในใจ The Lovers คิดถึงคุณแล้วก็ตัดคุณไม่ขาดนะคะ ยังคงมีความรู้สึกอยากพูดคุย อยากเจอกับคุณ แล้วก็อยากที่จะได้เข้ามานะคะ มันเป็นพลังงานของการเข้ามาคุยกันทั้งหมดเลยนะคะ รอคอยที่จะเข้ามาคุยกันแบบกระจ่าง เคลียร์ในใจว่าเรื่องราวคุณกับเขามันจะไปต่อได้หรือเปล่า แน่นอนถ้าไปต่อไม่ได้เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ แต่เขาก็จะไม่ยอมแพ้รู้สึกว่ายังคงรอคอยที่จะได้เข้ามาพบเจอกับคุณนะคะ เพราะว่าตกหลุมรักคุณไปแล้วนะคะ เป็นเหมือนกับว่า เฝ้าคอยคิดถึง เฝ้าคอยที่จะได้แบบ ทำยังไงน่าจะได้เจอได้แต่มองแต่ส่องนะคะ อยู่ตรงนั้นแล้วก็เฝ้ารอที่จะได้เปิดเผยความจริงในใจว่าเขาตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ คนกองที่3รู้สึกมันหวานๆยังไงไม่รู้เหมือนกับจะมาเข้ามาสารภาพรักนะคะ แล้วก็คือถ้าเกิดเขาเข้ามาสารภาพรักเนี่ย เขารอโอกาสนะคะ รอโอกาสอยู่ ที่จะทำที่จะคิดที่จะทำแล้วก็ถึงแม้จะเสียใจนะคะ ถึงแม้จะอกหักอะถึงแม้จะอกหักยังไงก็ตามแต่ ก็ยังคงคิด ว่าจะต้องทำนะคะ ก็คือเหมือนกับว่า ใจก็เต้นตุบตับว่าถ้าพูดออกไปแล้วโดนปฏิเสธจะเป็นยังไงนะคะ มันจะเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่า เป็นอย่างที่เราฝันหรือเปล่าอะไรแบบนั้น เพราะฉะนั้นนั่นคือความรู้สึกของเขานะคะ มันก็เลยเป็นความลับในใจของเขาที่มันพรั่งพรูอยู่ตอนนี้ อยากเปิดเผยความจริงในใจเหลือเกิน มันมีอุปสรรคอะก็ต้องรอคอย แต่ก็ไม่ยอมแพ้นะ แล้วก็อยากจะบอกว่าฉันตกหลุมรักเธอตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอมากๆเลย เธอคือพรหมลิขิต เป็นดั่ง สิ่งที่ลิขิตไว้ว่าเราจะต้องมาพบเจอกันและผูกพันและคิดถึงกัน ไม่สามารถตัดคุณได้ เฝ้ารอโอกาสที่จะมาถึง ถ้าสารภาพไปแล้ว แม้ว่าจะต้องเสียใจ หรือผิดหวังก็ยอม นะคะ ก็ยังคิดหาวิธีแล้วก็คิดถึงแล้วก็มโนไปต่างๆนานา นะคะ คือไพ่ไปตามสเต็ปนะคะ ตามความรู้สึกที่ หน้าไพ่ออกมาเลยนะคะคนกองที่3สวยมากๆโรแมนติกจังเลยนะคะ You are handsome นะคะคุณสุดยอดและคุณยอดเยี่ยมมาก คุณเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ คุณงดงาม คุณเลอค่ามากๆ และคุณก็คู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีนะคะ ได้คนที่มาปฏิบัติเราที่เรานะคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่งดงาม มีค่า แล้วก็มีคุณค่ามากๆ เพราะฉะนั้นภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองมี คนที่เขามารักเรานะคะ ที่มาจริงจังกับเรา เขาจะต้องเห็นคุณค่าเรา ให้เกียรติเรา แล้วก็เคารพเรานะคะ คนกองที่3ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ รักษาสุขภาพกันด้วย ไปแล้ว สวัสดีค่ะ